มาแล้วร้านอาหารร้านเด็ดร้านดังร้านมิชลินที่
เชียงใหม่
เริ่มร้านแรกกันที่โจ๊กต้นพยอมร้านนี้เปิดมานานถึง สี่สิบ ปี เขาใช้ข้าวหอมมะลิมัดใจลูกค้าในการทำข้าวต้มนะจ๊ะ เขาเคี่ยวโจ๊กร้อนๆกันให้ดูกันหน้าร้านเลยจ้า อันนี้เราสั่งโจ๊กกุ้งมาข้าวนวลๆแล้วก็กุ้งเต็มคำชิ้นใหญ่ให้แน่นๆ เขามีปาท่องโก๋สังขยาขายด้วยนะ ไปกันต่อกับร้านที่สองกับขนมปากหม้อทำสดๆกันหน้าเตาไปเลย เป็นไงร้อนๆดูน่ากินไม่ไหว อื้อหือ เขาได้มิชลินมา สาม ปีซ้อนเลยนะจ๊ะ ดูดูตั้งแต่ สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม ดูหน้าคนเหมาของหวานไปชุดใหญ่จุกๆ ร้านอยู่ตรงวัดเกตชื่อร้านลุงขจรไปกินกันจ้า อันนี้ลุงเขาชิมให้ดูเขาบอกว่าอร่อยมาก ไส้เขาเป็นไส้ถั่วแป้งนุ่มๆ อร่อยดี เขามีสาคูด้วยไปลองกันดูนะ ไปกันต่อกับร้านกาแฟที่มีรางวัลการันตีระดับร้านตั้งอยู่นิมมานซอย
ระดับโลก
สิบสาม ที่ลุงเขากำลังเมาให้ฉันฟัง มาถึงกันแล้วกับร้านที่มีชื่อว่า
Roastery.
พอเข้าไปในร้านจะอบอวลไปด้วยกลิ่นกาแฟ เราจะเห็นบาริสต้าโชว์การทำอาร์ตลาเต้สวยๆ เป็นไงสวยมาก อันนี้เป็นลายเหมือนม้ายูนิคอร์น นี่ไงถ้วยรางวัลเขาเอามาโชว์ในร้านเลยนะ แชมเปี้ยนชิพของแท้ระดับโลกจ้า อันนี้เราสั่งเป็นกาแฟที่เป็น non caffeine ปกติเราไม่กินกาแฟนะ มาถึงแล้วก็อยากลองกินกาแฟสักครั้งหนึ่ง เลยสั่งแบบนี้มาลองดู
มันแบบมีความครีมครีมกาแฟปั่นแต่ว่ามีความครีมครีม
ในการเสิร์ฟเขาจะมีชาร์ตบอกเมนูของแต่ละเมนูของเราว่าเป็นอะไรบ้าง สายกาแฟแนะนำให้มาร้านนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นของลุงเขาก็เป็นลาเต้แบบ shake เขาจะเสิร์ฟมาในรูปแบบกระป๋องน่ารักดี แก้วนี้ลุงบอกว่าเขาใช้เมล็ดจากเอธิโอเปียจ้า ก่อนกินก็ต้องมีความแบบ shake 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 เอา shake เข้าไป shake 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 หน้าลุงแกเหมือนเด็กได้ของเล่น หลังจากกินเสร็จแล้วทางร้านเขาจะเอาไป
เขาเก็บไป รวบรวมไปแล้วก็ไปบริจาคที่โรงพยาบาลสวนดอกนะ ไปทำขาเทียม
เพลิดเพลินกาแฟแถมยังได้บุญอีกด้วย ร้านที่สี่มาเหนือแล้วไม่กินของเหนือไม่ได้จ้า เราเลยพามาร้านถึงเชียงใหม่บรรยากาศประมาณนี้ ร้านนี้เขาก็กวาดรางวัลมิชลินมาเหมือนกันนะจ๊ะคุณ มาเริ่มที่เมนูแรกตำฝรั่งมีความอร่อย กินแล้วสดชื่น และหอมฝรั่งมาก จานนี้มีเฉพาะแค่ช่วงนี้เท่านั้น เมนูผึ้งน้อยจ้า อันนี้เมนูโปรดของเราเจ้าปูอ่อง ใช้ไข่ปูจริงๆแทบไม่มีไข่ไก่ผสมเลย อันนี้คั่วเห็ดหอบยังมีความมันๆไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ ปลากายทอดไร้ก้าง ก็อร่อยดีกินเพลินๆส่วนตัวเรายังเฉยๆนะ จานต่อไปต้องลองสั่งดูนะเด็ดมาก เมนูแหนมส้ม หรือจิ้นส้มของเราอร่อยลงตัวสุดๆห่อใบตองมาอย่างสวยงาม อืม น่าทานมาก ชุดออเดิร์ฟเมืองประกอบด้วยแกงฮังเล น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่วไข่ต้ม แคบหมู น้ำพริกอ่องและผักนานาชนิด เซตนี้อร่อยคุ้มราคาสุดๆจ้า กินของหวานกันบ้างกับคาเฟ่โนสามเก้า ก่อนเข้าร้านต้องสั่งคนละหนึ่งออเดอร์นะ ภายในคาเฟ่ก็จะเจอกับน้ำสีครามแบบนี้ พร้อมกับดีเจเล่นดีเจเพลงให้ฟังชิลๆเพลินๆ เราสั่งเค้กกับน้ำมาราคาทั่วไปตามคาเฟ่ ผ่าเค้กออกมา อื้อหือ ไส้มะม่วงทะลักมาก มามาหม่ำกันดูสิอร่อยไหม
อืมมะม่วงตะโกนมาก อืมมะม่วงตะโกนอร่อย
ในน้ำมีน้องปลาตัวเล็กๆว่ายไปว่ายมาน่ารักดีเพลินๆชิลๆกับบรรยากาศเชียงใหม่ในวันนี้ ร้านที่หกกับข้าวซอยเจ้าดังกับข้าวซอยลุงประกิต ร้านนี้แอบหาที่จอดยากนิดนึงทุกคนต้องจอดข้างทางกันดีๆนะ ลุงประกิตข้าวซอย Netflix ของเรานั่งอยู่ในร้านด้วยนะจ๊ะวันนี้ ที่ร้านให้เนื้อมาเยอะมาก ชิ้นใหญ่เต็มคำ ให้เส้นก็เยอะไม่หวงของเลยจ้าดูสิ ได้เวลากินแล้วสูตรเส้นซุส
อืม นัวน้ำกะทิเข้มข้นมาก อร่อยดี
ราคาไม่แพงด้วยลองมากินกันดูนะจ๊ะ ปิดท้ายด้วยบ้านไร่สเต็กเฮาส์ ร้านนี้คือเป็นที่ชื่นชอบของพ่อเรามาก คือต้องกินทุกครั้งที่เรามา เนื้อเขาชิ้นใหญ่มาก ไม่หวงเลย สลัดก็ผักจุก เนื้อเน้นๆ ส่วนอันนี้ก็สเต็กไก่มีความหอมอร่อยลงตัว สเต็กปลาก็ย่างกำลังดี มันไม่ไหวยิ่งดูยิ่งหิว โอ๊ย ตัดไปหิวไป เข้าช่วงสัมภาษณ์พ่อว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยัง
เกินสามสิบปี
จบกันแล้วกับการพากินวันนี้ อัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า ไปละ ผมไม่ไหวแล้วครับ